ใช่เหรอ
ดูแลคนดีมากเลยครับ
อ่าอีเจอให้ลูกมึงอะไร
คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ เย้
เขาชวนหนูไปตั้งแก๊งแบงอ่ะ
ฮะแก๊งแบง
สวัสดีค่ะคุณ
เจ๊ตือครับ
สวัสดีครับ
นี่ภาระภาระ
ซื้อข้าว
พอดีอย่างนี้คือคนเนี้ยเขาเป็นเขาบอกว่าเขาขยันมากเลยเขาชื่อใจฟู
คนไหนอะอ๋อใจฟู
อะไรชมพูก็ไม่รู้ลองลองสวนดู
ใจฟูจูไฟ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่ภาระ
ใจฟู
แต่เขาบอกว่าเขาเขาแก๊งแตกไปอ่ะตั้งแต่แก๊งแตกไปอ่ะเขาก็แบบเขาก็ยังแบบมีไฟอยู่ ก็เลยแบบเขาแล้วเขาขยันด้วย แล้วเขาไม่รู้ว่าจะทำงานอะไร
โดนปุ้มไปรอบนึงอ่ะไม้หายก็มีมีอีกอันหนึ่งมาสแปร์เลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
ลองคิดดูแล้วกันภาระ
ไม่แล้วใจฟูจะเข้าเคียวสวยไม่ใช่เหรอ
เอาใช่เหรอ
หนูยังไม่รู้เลยค่ะ
เอ้า
หนูก็เลยมาแต่
แล้วไม่บอกกูตั้งแต่พรุ่งนี้ล่ะ
พี่ศิลาทำแก๊งเหรอ
ไม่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 คือจะไอ้นี่ไงคือเห็นน้องเขาไม่มีอะไรทำก็เลยจะเรียกนี่มา
พี่ทำแก๊ง
เอาจะเข้าแก๊งกล้วยหอมเหรอ
พี่ทำแก๊งที่นี่ไหมนะ
ไม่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 กูไม่ทำกูไม่ว่างนี่กูมาทำธุระนะอย่าลืมเวลามีคนถามว่ากูมาทำอะไรกูมาทำธุระ
โอเคก็ก็แก๊งมาบังหน้าไงพี่
ฮะ
ก็แก๊งมาบังหน้าไง
ไม่ได้กูไม่สามารถเล่นแก๊งได้แล้ว
แล้วพ่อหนุ่มเกาหลีนี่ใครอะหัวหัวม่วงเนี่ย
ไอ้นี่ไงตือตือวัดด่าน
อันนี้น้องชายหนูเองค่ะชื่อ
ผมยูเซียบครับ
ยูเซียบ
ยูเซียบเหรอเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เรียกผมมานี่คือน้าเรียกให้ผมดูตัวยูเซียบกับใจฟูอ่ะใจฟูผมรู้จักอยู่แล้วใจฟูอยู่สูตรเตี๋ยวไงเขาเป็นเขาเป็น family ของบอสเผาไง
ใช่ครับ
เอางี้แล้วกันใจฟูสนใจอยู่แก๊งเนื้อย่างปะ
แก๊งอะไรวะเนี่ย
พี่นั่นมันนามแฝงผมเลยนะ
เสือร้องไห้
โอ้ว่าพยักหนี
หนูไม่กินเนื้อ
สนใจเปล่า
ภาระก็ไม่กินเนื้อไม่กินหมู
แก๊งที่ได้ชื่อว่ามีแต่ผู้หญิงขาวๆใช่ไหมจ๊ะที่รัก
แวะด้วยแวะด้วย
เบาเบาเบาสี่ตัวกูอ่าโอเคไหมคุณ
ไหนเจอโลกเมือง
คุณฮัลโหลโอเค
ฟังอยู่ฟังอยู่พูดไปพูดไป
เย้
ส่งเงินแก๊งวันละเท่าไหร่คะ
ที่นี่เหรอครับ
ค่ะ
ส่งครับหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งเป็น
ไอ้เลขาแก๊งไปไหนวะ
เย้
ติดสาวอยู่ฮะผมว่า
เลขาแก๊งชื่ออะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ส่งไม่เยอะแต่ตอนนี้เราส่งเป็นทรัพยากรเยอะส่งแบบ เค เค แบ็กอาทิตย์ละสิบลูกอะไรอย่างเงี้ย
ยังฟาร์มทั้งวันทั้งคืนอยู่ไหมคะ
ไม่ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนมันไม่ขนาดนั้นฟาร์มทั้งวันทั้งคืนมีคนเดียว
ซาโจ้
ว่าไงครับบอสเผา
แก๊งเดือดไหมล่ะ
อยากอ่าคือตรงเนี้ยเอาใครก็ได้แต่แต่กูไม่เอาบอสเผาเข้าแก๊งแน่นอน
อยากแบบ
คุณคุณคุณไอ้เผาจะเข้าแก๊งแล้ว คุณไปอยู่กับผมที่วอตไหม
แล้ว
นะ
แก๊งไหนแก๊งแก๊งน้องอะนะ
ผมเพิ่งตีอาวุธให้แองจี้ไปนะจะเอาตัวเมียอาวุธไป
ติดเหรอ ติดเหรอ
อีกไม่กี่ทีก็ติดแล้ว
ก็เหลืออีกเจ็ดสิบที
ไม่ซาโจ้
ครับ
มีของอ่ะ ไม่ได้ใช้จะทำแก๊งทำไมวะถูกปะ
ใช่ฮะ
ไม่
ใช่ไง
ไอ้
แล้วเป็นไงเดียเป็นไงมีของเราใช้เป็นไงล่ะแก๊งไปไหนแล้วตอนเนี้ย
ภาระ
ไม่คือส่วนส่วนตัวนะแก๊งแก๊งที่แตกอ่ะไม่ได้เพราะแตกเพราะอะไรเลยแต่แตกเพราะธุระข้างนอก
ภาระต้องเลือกนะภาระต้องเลือก
คน
ครับ
ว่าอยากว่าอยากสดหรืออยากเสี่ยวแค่นั้นแหละ
ก็บอกเลยว่า วอล่าสุดก็ไม่ได้แพ้นะ
เย้
แต่ด้วย
แต่แก๊งแก๊งที่ยุบไปเพราะปัญหานอกโลกของคนหลายๆคนนะผมว่าน่า
อืมคือตอนนี้ก็คือมีแค่บอสเผาว่างคนเดียวใช่ไหม
ก็นี่นี่สูตรเตี๋ยวเกือบหมดเลยนะครับตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
อยู่ยืนกันหกคนแล้วเนี่ย
สวัสดีครับนักข่าวเชิญทางนี้เลยครับนักข่าวคือจะมีการดีลตัวกันระหว่างใจฟูกับห้าพยัคฆ์หนีครับผมผมไม่ได้พูดนะ
เชาติ้งซะด้วย
ใจเย็น
ครับอ่า
ใจ คือตอนนี้คือยังไงคือบอสเราจะเอาใจฟูมาฝากเหรอ
ไม่ต้องถามส่วนตัวน้องเลยครับ เพราะแต่ละคนผมให้ทุกคนตัดสินใจเองหมดแล้ว
ๆหนูก็ยังงงๆอยู่ค่ะ ตอนแรกหนูว่าเป็นบอดี้การ์ดอะสนใจจ้างงานหนูไหมคะ
ไม่คือเองอ่ะ
พี่ศิลาลองจ้างดูไหมว่าว่า
เอง
คุ้มกันได้ไหมเอางี้
โง่
ใช่
ลองจ้าง
กูเคยกูเคยเจอแล้วไอ้แก๊งชุดนี้เลย
ใช่ไหมใช่ไหม
หนูไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ทำไมมึงมีเขาเหรอ ไม่คือเข้า คือจริง ๆ คือจริง ๆ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้า
อ๋อ
ห้าห้าเสือตรงอิงเนี่ย เราจะดูแบบ เราจะมีไฟขึ้นมากเลยนะ เพราะว่าแก๊งเนี่ยเขาน่ารักเขาไม่เหมือนไอ้เผาเขาใช่
ครับ
พี่
หนูพอทราบค่ะ
กระเป๋าอะไรคะ
แต่หนูขี้เกียจทำมะละกอแล้ว
ว่าผม
ไม่
ไม่มันไม่ได้ส่ง
ป้าเขาไม่ได้ส่งมะละกอ
เยอะขนาด
คุณจะเอามะละกอไปทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ค่ะ
อืม
ส่งเป็นอะไรอาอา
เก้า
ภาระ
คือหลักๆตอนเนี้ยแก๊งผมมันเหลืออยู่สล็อตอีก
ครับ
อีกไม่กี่สล็อตแล้วผมกำลังมองหาคนที่แบบ
ไปเกคินิวไหม
ทำงานดำอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้คนทำงานดำทั้งแก๊งมันมีอยู่เจ็ดคนผมว่ามันไม่พอ
โอ้ทาง
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
ก็ไม่น่าจะใช่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้ ไม่ผมพูดจริงๆนะ
เออ
ผมมีแก๊งน้องผมอะที่ชื่อว่าดูไว้เนี่ย
ครับ
มีอยู่ประมาณสามสิบสามสิบสี่ทำงานดำกันสามคน
นับเมื่อกี้ผมเล่นมุก คนทำงานดำแก๊งผมไม่มีรถซิ่งยังไม่มีเลย
อ๋อโอเคครับ
มีแต่คามาโช
ประเด็นเลยไม่มีรถนะ ประเด็นเนี่ยประเด็นหลักเลย
อันนี้เอาเอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีคนทำงานดำอะรับงานขาวๆเข้าไปอยู่ในแก๊งไหม
ว่าอะไรนะ
คือผมไม่ผม
ก็ดีนะ
ผมไม่ติดใจกับใจฟูนะ
ไม่ไป
แต่ว่าผมต้อง อืมผมต้องดูก่อนว่าใจฟูจะเข้ากับคนอื่นในแก๊งได้ไหมอ่ะใจฟูต้องมาศึกษา
โอเคฮะโอเคจ้า
มาหลอมละลายพฤติกรรมกับคนในแก๊งก่อนสักพัก
เอากระเพราไหม่ล่ะเข้าก็ได้แน่นอน
กระเพราไปไหนก็ไปไป
แล้วยูเซียบล่ะ
ผมอยากอยู่แก๊งแบงกันนะมากกว่า
แบง
แก๊งแบ่งซะด้วย
คือผมอ่ะผมไม่ได้ทำแก๊งนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย
คือน้าเป็นเขยของแก๊ง
แฟนครับ
ใช่
คือผมอยู่เพื่อดูแลแฟนครับผมไม่เข้าร่วมแก๊งครับ
โคนะโค
คือแฟนผมอยู่ไหนผมอยู่นั่น
ไม่ไม่จริงๆต้องบอกว่าน้าเลยวัยอะครับ
ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าจะบอกว่าถ้าวันหนึ่งภาระมาบอกว่าคนชื่อกะเพราเข้าแก๊งผมเอาแฟนผมออกเลยครับ
น้าเอาน้าเอาผมไปด้วยครับ
คือคือคือต้องบอกว่าเอ่อพี่ศิลาเนี่ยคือมี feel แก๊งมานานแล้วครับ
คือ
มั้งไอ้เหี้ย
คือตอนนี้ยังไงอะใจฟูสนใจแต่ว่าใจฟูกลัวแบบฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันอะใจฟูฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันมีภาระคนเดียวคนอื่นก็ปกติ
จริงไอ้ฟูไปฟาร์มเจอพี่ภาระตลอดเลย
ก็นั่นแหละพอดีพี่แบบพี่ก็เหมือนนะผู้หญิงหลายคนก็เลยต้องใช้เงินเยอะ
มันมันไม่ได้ขยันนะมันติดเกม
ขอแนวแนวทางแก๊งห้าพยัคฆ์หน่อยครับ
แนวทางแก๊งห้าพยัคฆ์คือ
เป้าหมายขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เป้าหมายของห้าพยัคฆ์คือเราตั้งแก๊งมาเพื่อไม่ได้เป็นใหญ่เพื่อไม่ได้ฆ่าฟันกับใครฮะแต่ว่าเราก็มีแบบต้องคือเราทำแก๊งขึ้นมาเพื่อดูแลกันเองดูแลครอบครัวกันเองอะไร
ครับเจสซี่ครับ
แต่ว่าถ้ามีใครมาหาเรื่องเราเราก็
เหรอครับพี่เจสซี่
เราก็ไม่เอา
เราก็ไม่เอา
เราก็ยอมแพ้
จริงครับใช่ครับจบสปาครับ
เรายอมแพ้ฮะผมเห็นแล้วตอนนั้นตั้งแต่ตี๋หิ้วอ่ะ
วันเดียวครับพอเดียวพอวันเดียวยอม
ครับไม่แต่แต่แต่อย่างที่บอกคือแก๊ง
แค้นนะ
แก๊งผมส่วนมากเป็นคนที่แบบติด โอ ซี กันแล้วเวลาอยู่ในเมืองก็แบบหลังเที่ยงคืนก็ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาห้ามนะเขาห้าม โอ ซี นะ
ใช่
นคร
นครอีกแล้วจะไปนครอย่างเดียวเลย
จริงๆถ้าจะมี story ตีกันอ่ะแก๊งผมเริ่มได้ตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มเลยครับ
มันมันก็เป็นข้อตกลงที่ไปคุยกับสภาได้นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าใจฟูเข้ามาใจฟูอยากตีเหรอลูก
ตีตีอะไรคะ
ไม่หมายถึงว่าอยากเป็นแบบ
ตอนนี้หนูอยากชิลก่อนค่ะหนูถึงมา
โอ้ชิลถ้าชิลถ้าชิลก็ห้าพยัคฆ์ก็ชิลนะ
ชิลเข้าได้
ชิลเลยชิลเลยจริงๆวันวันไม่ทำเหี้ยอะไร
ทุกวันนี้กูจำไม่ได้เลยว่า regroup ประชุมแก๊งกันเมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณที่ที่แล้วฮะ
ใช่
เรียกเรียกรวม
โอ้ย
เรียกรวมเลยไหมคาโจ้
โอ้ยปวดหลังเว้ย
เอาจริงๆนะไม่ต้องเรียกรวมหรอกครับบอสเผาเนี่ยอยู่ตรงนี้กันแค่นี้แหละครับตอนนี้
โอ้ยนักคงนักข่าวเฮ้ยปวดหลังว่ะ
โอ้
ไม่แต่ว่าเราก็
หมายถึงนักข่าวคนไหน
ถ้ามีเรื่องมีเรื่องอ่ะเราก็เราก็สู้เหมือนกันตอนเนี้ยเพราะว่า นโยบายเราแต่ว่าเราแค่ไม่ไปหาเรื่องใครเพราะว่ามีตัวอย่าง
เออมันต้องคิดเลยว่าก็มาดิเฮียใครจะทำไมไอ้สัตว์เออ
ผมขอได้ไหมผมขอยืมชุดพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์ใส่สักวันหนึ่งได้ไหม
กูว่าแกงแตก
ถ้าบอสเปาจะใส่ก็คือต้องตีเหรียญสิบเกือบยี่สิบเหรียญเลยนะ
ผมปลอมตัวแล้วก็ใส่ชุดห้าพยัคฆ์สักวันหนึ่งได้ไหมผมขอได้
ทำสัญญาก่อนได้ไหมว่าจะรับผิดชอบคนเดียว
ไม่เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าภาระ ผมว่านะคุณควรจะไปอยู่กับผมสักวันสองวันนะผมจะให้คุณดู
ได้เลยนะแต่นี่
มันเป็นยังไงใช่ไหมนะ
บอสเผาดูนะบอสเผาถ้าบอสเผาสวมห้าพยัคฆ์เมื่อไหร่ไอ้เหี้ยสีกูเขียวนี่ตีกูแน่
แล้วแม่งยังดุแล้วแม่งยังดุ
กว่ากู
ก็ลองคิดดูแล้วกันใจ
กว่าจะขึ้นมาได้แท่งหนึ่งแม่งอุ้มกูเอ๋อ
แก๊งเนี่ยเขาก็ชิลนะ
ชิล
ชิลมากเลยนะ
ใครมีข้าวไหมคะกระเป๋าสี่หกศูนย์
ชิหายกระเป๋าแล้วนะ
ภาระโชว์ไปภาระโชว์ไปนี่
สี่หกศูนย์เหรอบ
อสภาระไอสัตว์ชื่อก็ไม่น่าครบแล้ว
ซื้อใจ
บอสเลยนะเนี่ย
บอสภาระชื่อก็ไม่น่าครบแล้วนี่ใครเนี่ย
อ่ะเปิดเอาลูกเปิดได้เข้า
อุ้ยให้ของขวัญกันแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวเปิดได้เข้า
คนเล็กหมัดเทวดาถูกต้องไหม ไม่เจอกันนานเลยนะไอ้ซิง
ใช่เลยคาฟ้าแวบๆนะ
กระเป๋าอะไรน้อง
โอ้โหได้สโนว์บอล
เอาปลาปลาใส่ทีนึง
เฮ้ยเป็นไงผู้ชายให้ผู้ชายให้
มีใจภาระมีใจภาระมีใจ ภาระมีใจฟู
พี่ภาระมีใจให้ทุกคนนะคะวันนั้นยังจีบพี่ถนนอยู่เลย
ไม่ได้จีบถนนถนนน้อง
อุ้ย
เอาเหรอคะ
ถนนเป็นแค่ทางผ่านครับ
มีข้าวไหมคะมีข้าวไหมคะ
เอาพี่แบงค์ทำไมกินข้าวตอน
สี่หกศูนย์ค่ะ
ทันไหมทันไหมเธอสั่งพี่พี่แดงสั่งข้าวให้น้องนี้เดี๋ยวผมจ่าย
มีนะมีนะเอา
โอเค
ผมอมลูกอมเล่นอยู่เลยฮะ
ไม่น่าจ่ายกูจ่าย
ไม่คือถ้าใจฟูสนใจอ่ะก็ เข้ามาลองคุกกี้กับแกงได้ ค่อยตัดสินใจว่ามันชิลไหมว่ามันอะไรไหม ไม่มีปัญหาหรอก
พี่ภาระสนใจจ้างงานใจฟูไหมคะ
จ้างทำอะไรอ่ะ
เนี่ยค่ะดูแลประดุจญาติมิตรค่ะ
มาเป็นบอดี้การ์ด
ดูก่อนดีกว่า
เป็นชายดูไหมคะ
แสดงว่าเขาไม่อยากเล่นแก๊งใช่ไหมใจฟู
หนูยังไม่รู้อ่ะ
มึงไม่รู้อะไรหรอกจริงๆถ้าเกิดว่าสล็อตเขาเต็มมึงอาจจะเสียดายเว้ยพี่จะเตือนมึงให้ พี่เห็นมึงแบบมึงมาเป็นบอดี้โกงบอดี้การ์ดเนี่ยพี่พูดจริงๆนะพี่เหมือน มันเปลืองน้ำมันเล่นอ่ะอันนี้พี่พูดตรง เพราะว่าอะไรรู้ไหม
คะ
คนที่นี่เขาดูแลตัวเองได้ แต่พาโจ้พร้อมดูแลหนูนะ
นั่นแน่
หยอดให้หยอดให้ทำคะแนนให้บอสเองก่อนเป็นไงที่รัก ได้จัดงานแต่งให้เราไง
บางนาคึกคืนนะใจฟู
ก็บอกแล้วเช่าเช่าชุดผมไหมอ่ะผมให้ให้เลยเนี่ย
แต่ว่าพี่ภาระอยากได้คนทำงานดำไม่ใช่หรอคะ
แล้วใจฟูทำอะไรได้บ้าง
จกปูนยังไม่รอดเลยค่ะ
ไม่มีปัญหาเรามีเมคาอยู่แล้ว
ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่พาไปจบ
อะไรนะครับนักข่าว
อ๋อจะบอกว่าขอตัวก่อนนะคะ
ขอตัวก่อนเหรอ
เอาหัวไปด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นกระสือนะ
โอเคโอเค
อะไรทำไมต้องทำเสียงแบบนี้
ไม่คือสล็อตที่เราวางไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องการเหลือคนที่ ทำงานดำแต่ว่า
แมสแดงอะ
ทำงานดำตอนนี้มันมีอยู่ มันมีอยู่ประมาณสามคนแล้วในแก๊งอะ
มีรถซิ่งหรือยัง
รถซิ่งมีสามคันครับ
โอเคฮะลูกนี้ใช้ได้ฮะใช้ได้ฮะ
ไม่จำเป็นต้องใช้รถซิ่งครับแค่คามาโชก็ทำได้ครับ
ไหนพี่พาไปโชว์ให้ผมดูสักรอบได้ไหม
คือ
ไม่ค่อยจริงใจนะฮะฟัง
พูดจริงเลยนะคือแองจี้ยังยังอึ้งอ่ะใช่ไหมที่รัก
พี่ผมผมพี่เอาจริงผมอยากเห็นพี่พาผมไปดู
อยากเห็นค่ะไปไปด้วยได้ไหมคะ
หมอสุด
ๆก็ใช่ดิตำรวจไล่ไล่ผมกับบอสเผาอ่ะไม่ไล่เลยนะ
คุณภาระผมโดนไล่สองคันนะคุณถามแองจี้สิ
ใช่หรือเปล่า
ที่รอดที่ผมเพิ่มเงินให้หมื่นหนึ่งเลย
ใช่ใช่เดินอันนี้เดินไล่จริง
แล้วน้องชายใจฟูนี่ชื่ออะไรนะ จุ๊บจิ๊บ
ยูเซียบค่ะ
อ๋อยูเซียบ
ยังไงยังไงยังไง
ยูเซียบนี่ ชื่อเหมือนมุสลิมเลยใช่ไหมไม่กินหมูเหมือนผมเลยโอเค
ไอ้ที่มึงโอเคง่ายอย่างวะโจ
คือพี่ซาโจ้ไม่กินหมูแต่ฟาร์มหมูเนี่ยนะคะ
อ้าว คนดูดซ่วมไม่เขาก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเขาต้องกินขี้เลย
ยังไงคุณ
ฮัลโหล
อย่างนี้ฮาหมอคุณมากเลยนะคุณใจฟูเอ้ยไม่ใช่
อยู่ไหน
อยู่บางนา
เออใจฟูอ่ะกูเรียกมึงแล้วกันกูเรียกแฟนว่าคุณแล้วกันอ่ะ
มา
คิดดูใจฟู
ไม่กินหมูแล้วก็ทำหมูได้คนดูดซ่วมเขาไม่กินขี้เขาคนดูดซ่วมได้เลย มันเป็นอาชีพใจฟู
คืออะไรอย่าง
ชอบภาพภาพมาเนี่ย
แล้วยูเซียฟก็คือหาแก๊งอยู่เหมือนกันเหรอ
ตอนนี้ก็เป็นบริการครับบริการรับจ้างครับ
เป็นบริการถ้าเป็นบริการนี่แสดงว่าต้องตึงเลย
อันนี้เป็นบริการฝึกหัดอยู่ครับ
อ๋อ
เหมือนอาชีพผมนะ
บอสพาวว่าไงอ่ะ คิดว่าใจฟูเหมาะกับห้าพยัคฆ์ไหม
ก็ แล้วแต่น้องเลยฮะ
แต่ถ้า
ใจฟู โอกาสมึงมาแล้ว มึงจะได้มีครอบครัวแล้วนะเว้ย
คอดับเบ้าใจฟู
ครอบครัวเออครอบครัวที่ไม่มีเฮียอะไรเลยอ่ะ
เกือบดีแล้วเมื่อกี้
แองจี้บ่นหน่อยจี้บ่นหน่อยจี้บ่นหน่อย
เขาอาจจะไม่มีเงินนะแต่เขามีความสุขให้มึงเต็มๆเลยอ่ะ
ใจฟูเข้ามาไม่ต้องซื้อลีมูซีนด้วยผมมีคันหนึ่งซาโจมีให้
เพิ่งซื้อไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซาโจจ่ายคืน มันจะมีหัวหน้าแก๊งที่ไหนวะที่ใส่แว่นทุเรศทุเรศแล้วมองหน้าลูกน้องอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนเรียกกูมาด่าให้คนอื่นฟังนะตกปูนอยู่ดีๆ ไม่ไม่ให้ใจฟูมันให้มาเล่นที่บางนาก่อนมาลองเล่นด้วยกันดูก่อน ไม่ไม่จำเป็นต้องรีบหรอก
ก็ได้ค่ะ
ได้ แล้วถ้ายูซีฟอยากมาเล่นด้วยก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ใช่ แต่บอสเพาอ่ะเป็นประชาชนนะ โอเคไหม
หิวข้าวจังเลยครับ
พี่เผาไม่ดีตรงไหนคะ
บอสเพาดี บอสเพาเป็นบอสที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี นะ
ผมไม่ดีตรงไหนครับ ผมไม่เหมาะกับแก๊งไหนเลยเหรอครับ
ดีทุกตรงเลยบอสเพาไม่ดีตรงเดียวตรงที่กูใส่ซองมึงไปหมื่นห้าแล้วมึงเลิกกัน
แหมได้ข่าว
หมื่นห้าได้ส้มตำกี่จานนะซาโจ
จานเดียว
เวอร์เอาส้มตำไปอย่างเยอะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์เรื่องใจฟูแล้วใจฟูก็น่าจะลงเอยกับห้าพยักหนี
นะอย่ายัดเยียดน้องเดี๋ยวน้องอึดอัด
เขาเขาไม่อึดอัดแน่นอน ถ้าเขาอึดอัดอ่ะเขาบอกว่าไม่ค่ะแล้ว เราต้องดูคนให้เป็นใช่ไหมใจฟู
อยากใช้เวลาคิดดูก่อนไหมล่ะฟู
ใช่ไหมใจฟู
ใช่ใช่ใช้เวลาคิดดูก่อน
ใคร
มาเล่นด้วยกันสักอาทิตย์หนึ่งก่อนมาเล่นด้วยกันสักอาทิตย์หนึ่งก่อน
ผูกผม
พี่พี่เผาหนูใส่ซองไปตั้งเยอะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
พี่จะไปส่งพี่จะไปส่งน้องพี่เข้าตี๋หิ้ว
ที่มาเลย
คนไหน
ไอ้กะเพรา
อ่ะไปดิพี่ลองไปส่งดูอ่ะลองดู
สบายใจ
สบายใจ
เราเรานำขบวนไปเลยปะเออไป
ลองดูอ่ะ
เออเอาดิ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งอย่าห้าพยักอย่าไปยุ่งกับไอ้โมเมนต์นี้เดี๋ยวโดนหางเกี่ยวไปด้วย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนขึ้นมาเลยพาละ
ว่าไงใจฟูเอ้ยนะ
สนใจเป็นคุณชายสักวันไหมคะ
เดี๋ยวผมขอเคลียร์กับใจฟูก่อนไปนะว่าไงนะใจฟู
นี่มันนี่มันใช้คำพูดดีเก่งนะหลีกหนีคือง่ายคือกลัวเลย
หนี story อ่ะ
เขาเรียกไม่พุ่งเข้าหา
ไม่ถ้าใจฟูอ่ะลองมาเล่นด้วยกันดูก่อนก็ได้ยังยังไม่ต้องอันนี้หรอกเพราะว่า
เล่นยังไงคะ
ไม่ก็มาอยู่มาคุกคีทำโน่นทำนี่เล่นด้วยกันจะได้รู้จักๆใช่
มาเล่นกับเฮียบ่อย มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ถึงแม้ว่าถ้าถึงไม่อยากเข้าแก๊งก็ก็มาเล่นมาเล่นที่นี่ได้ไม่มีปัญหาอืมไอ้ยูเซียฟก็มาด้วยก็ได้ไม่มีปัญหา
ได้ค่ะแล้วนี่จะไปทำอะไรกันนะคะ
เมื่อกี้พี่ไปจกปูนเหรอ
ไปจกด้วยได้ไหมคะ
ได้ดิ
ปูนนะ
ไอ้เฮียคิดเหมือนกูเลย
ปูนค่ะปูน
มีรถ
เก่งนะเรื่องเรื่องนี้ครับไถไถเงินนะฮะผมบอกเลยผมเคยโดน
กลัวฟาร์ม
เอ้าเคยด้วยเหรอคะ
โหหน้าสอนอเลยวันนั้นน่ะ
เอ้าจริงเหรอคะ
ครับผม
แสดงว่า
ไม่ให้ฮะ
ใจฟูไม่ชอบฟาร์มเหรอเห็นกลัว
ถ้าไม่ให้แปลว่าใจฟูไม่เก่งสิ
ใจฟู
ถ้าถามว่าไม่ชอบฟาร์มเหรอคะคือหนูฟาร์มจนหนูเบื่อแล้วอะ
อันนี้ฟาร์มไม่เยอะตอนนี้เราส่งพันส่งเงินกี่พันนึงนะพี่แดง
สามพันฮะ
อืมส่งเงินสามพัน
ทุกวันฮะ
อ่ะทุกวันวันละสามพันแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้แบบชีวิตติดลบ
อ่าเงินก็ไม่เหลือเลยเหรอ
มันมันลดไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ยังไงอ่ะเพื่อนๆไม่อยู่เหงา
ใช่
เราก็มายืนเล่นบางนาได้เพราะว่าเพื่อนเราสองสามคนก็อยู่เคียวสวยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม แต่เคียวสวยเขาน่าจะสล็อตเต็มอ่ะแต่ แต่ถ้า ใจฟูก็ใจฟูก็มายืนเล่นอยู่ตรงนี้ได้ก่อนนะจะได้ไม่เหงา แต่ถ้าวันหนึ่งอยากเข้าแก๊งหรืออยากเล่นแก๊งอยาก feel แก๊ง แต่ ห้าพยัคฆ์มันไม่ได้ feel แก๊งแบบ มันไม่ได้ feel แก๊งแบบสูทเตี๋ยวอ่ะ มันไม่ได้ขนาดนั้น
พอเข้าใจค่ะ
อืมเพราะว่า เพราะว่าพี่ก็ทำแก๊งขึ้นมาก็อย่างที่บอกแล้วว่าเรา ทำแก๊งเพื่อขึ้นมาเพื่อดูแลตัวเองแล้วก็ได้สิทธิพิเศษจากสภาอะไรแค่นั้นอ่ะแต่ถ้าเวลามีใครมาตีกับเราอ่ะเราก็เราก็สู้เหมือนกัน แล้วแก๊งเรามันเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ไม่ใช่แก๊งเจ้าสัวทุกคนทุกคนฟาร์มหาเงินใช้แล้วก็เพราะฉะนั้นของเขิงอะไรมันอาวงอาวุธมันก็เลยช้ากว่าแก๊งอื่น แค่นั้นเอง แล้วช่วงนี้ของมันหายากอะไร พวกของตีอาวุธอะปูนช่วงนี้ก็จกยาก แต่ถ้า ถ้าใจฟูอยากเข้าอ่ะ เราก็ต้องตีเหรียญกันกี่เหรียญว่าสิบแปดป่ะ
ใช่
ใช่
แปดครับ
เพราะตอนนี้คือสล็อตมีสิบเจ็ดคนแล้ว
อยู่ไหน
ใช่สิบเจ็ดคน
อ๋อโอเค อยู่
แต่อย่างที่บอกนั่นแหละไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ
คุยกันอยู่
มาเล่นด้วยกันได้
ไม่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 มาคุย
ไม่มีปัญหา ยูเซียบก็มาได้ เอาเบอร์พี่ไว้ปะล่ะ
ได้ค่ะ
เจ็ดหกเก้าสองสอง
ให้ทีเมมสองเลยกูบอกให้
เจ็ดห้า
เจ็ดหกเก้าสองสอง
ครับโอเคโอเคโอเค
ไปเอากางเกงผมมาใส่
ส่ง message มาด้วยก็ได้ไอยูเซียบด้วยนะ
พี่เอาเอาเสื้อผมไปทำกางเกงทำไม เหมือน
คือกางเกงโรงเรียนอนุบาล
อันนี้เบอร์ใครเบอร์ใจฟูใช่ไหม
ผมต้องไปหาใส่มาเนี่ยกางเกงตัวนี้กับเสื้อตัวนี้ อนุบาลบางนาเฉย
ส่งไปแล้วครับ
พี่แดงถือสมุดโน้ตจดอะไรอะพี่
ไปจีเหล็กแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยจีเหล็กในเมืองอ่ะ จะรับทำอาหารตามสั่งนั่นไอ้เหี้ย
หวยแหละ
จดหวยก็ได้
นึกว่าจดหวยอะนึกว่า
จดเร็วไปหน่อยนะหลายวันเลยนะจดหลายวันเลยนะ
จดไม่พักด้วย
เออทำอะไรกันนะคะ
พี่กำลังเมมเบอร์อยู่ <laughs> เวลาเมมแล้วมันกด
โอ้นิ่งนานมาก
ไม่เวลาเมมแล้วมันกดมันกด N ไม่ได้เลยไงมันกดพูดไม่ได้ตัว N มันขึ้น
อ๋อ
นั่นแหละตามนั้นแหละ
ครับ
ไปจกปูนด้วยกันไหมล่ะใจฟูมีรถไหม
ไปค่ะ นี่ค่ะลีมูซีน
ลีมูซีนนี่คือ
บาย
ตัวล่อตำรวจเลยนะ
สบายใจละ
ขวางลำเลยนะเวลาเขาจะตามอ่ะ
มีไหม
ขวางถนน
มีรถซิ่งไหม
มีเจสเตอร์ค่ะพอได้ไหมคะ
ได้ ไปชวนป้าใจฟูมาเข้าป้าใจฟูคือใครอ่ะ
ได้ค่ะ
ไปเลยไปเก็บเหล้าใจเจสเตอร์มาเลย
พี่แดงเอาอีกคันหนึ่งไหมนะยืมน้องผมให้
พี่แดง
โซโล่เดียวนะ
เออกลัวอะไรอ่ะ สามารถสูงคันนี้เต็มไหมชาบู
ไม่เต็มครับเท่าเท่าคันนั้นเลย
เท่าคันนั้นเลยโบโบเบรก
เอาไหมเอาอีกคันไหม
เกาะ ใช่ไหม
ไปแล้วเปล่าวะ
ไปแล้วไม่เป็นไรขำๆ ไอ้เฮียเมคาวไปแล้ว
มีอาวุธก็ช่วยได้เยอะ <laughs> ใจฟูก็เล่นไม้ตึงนะ ใช่ไหมใจฟูก็เล่นไม้ตึงใช่ไหม
โอ้โห โดนมาจำมาใน airdrop อะ
ใจฟูก็น่าจะได้อยู่นะเฮียตึง
เนี่ย เอ้ยใครใครมีใครมีไอ้ของของเคลียร์หัวที่กินที่นี่ได้ปะไอ้
ใจฟูได้ครับ
candy cane candy cut อะไรนะ
กระเป๋าอะไรบอส
กระเป๋าสี่แปดเจ็ด
ธุรกิจกล่องเฮียยงเป็นไงบ้างเนี่ยขายได้บ้างไหม
หายไปเลยกีบเมฆแล้วเฮียยง
กล่องทับตายแล้วมั้ง
หลับแล้วมั้ง
ใช่
มีใครไปจกบ้างอะคะ
นี่ไงไปหมดนี่เลย ไอ้เคนรถสรุปรถอีกคันนึงมีไหม
น้องหนูเขาไม่ทำงานดำอะ
น้องผมไปเมื่อกี้เนี่ยไปแล้วดิ
อ๋อ
ต้องขอโทษด้วยครับ
ถ้า ถ้ายูเซียฟไม่ทำงานดังแล้วยูเซียฟจะอยู่กับใครอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวผม อาจอาจจะไปเป็นบริการรับใช้ทั่วไปก่อนครับ
อ๋อโอเคงั้นพี่แดงไปกับใจฟูก็ได้นี่
ได้ฮะ
ไปน้ำนน
ทำไมทำไมเซียฟไม่ทำงานดำอ่ะหนุกนะ
จะ ไม่เดี๋ยวจะหาคนขับให้ใจฟูป่ะใจฟูขับตึงไหมฮะ
เอ่อ เป็น
เออลองดูไหมคะ
เป็นคติของผมเลยครับ
แช่
เอ
งั้น
จะไม่ทำงานดับครับ
๊ะเป็นยังไงล่ะ
รถใจฟูแต่งเต็มป่ะ
แต่งเต็มค่ะ
งั้นพี่แดงก็ขับให้ใจฟูเลย
โอ้โหกูน่าจะหนักกว่าเขานะกูดูทรงแล้ว
อ่ะงั้นพี่แบงค์ไปกับใจฟู
ค่ะ
หรือใจฟูจะไปรถพี่แล้วให้พี่แบงค์กับพี่แดงไปเจสเตอร์
ใช่เอาไงไปไปไปกับซาโจ้ก็ได้
อ่ะไปมามา
ไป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 
เราจะไปจุดไหนดี
ท่านนท์ไหม
ไปท่าน้ำนนท์ก็ได้ปะ ยูเซียฟเจอกันนะ
ครับพี่ซาโจ้
ท่าน้ำนนท์ด้วย
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณ
นี่รถใครวะ
ครับผม
อันนี้รถใครวะ
พี่พี่ชายครับใครมีกล่องกล่องซ่อมขายไหม
กล่องซ่อมเหรอครับผมไม่ผมเหลือกล่องเดียวครับพี่ขอโทษทีครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ไปใจฟู